สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนช่องที่ความรู้และเนื้อหาสาระนะครับผม วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงที่ดินสปกนะครับสปก4-01 ฉบับอัปเดตนะครับปี 2564 นะครับนะ ล่าสุดนะครับจะมีเนื้อหายังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม เราไปฟังกันเลยนะครับว่าระเบียบใหม่ของสปก มีอะไรบ้างนะครับที่เพิ่มขึ้นมาปี 2564เข้าเนื้อเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ ที่สปก ก่อนอื่นผมจะขออธิบายเรื่องที่สปกก่อนเนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ที่สปกหนึ่งเลย สามารถขายได้ไหม ขายไม่ได้นะครับเดี๋ยวตอบให้เลยขายไม่ได้นะครับ แล้วขายไม่ได้แล้วจะสามารถโอนไปยังผู้อื่นได้หรือเปล่า ก็ตอบเลยนะครับว่า สามารถเป็นมรดกได้ได้แก่เช่น จะโอนไปให้ลูกนะครับให้ลูกให้หลาน ให้ภรรยาหรือสามีประมาณนี้นะครับก็คืออยู่ใน วงศาคณาญาตินะครับ โอเคนะครับสรุปไม่สามารถขายได้และไม่สามารถโอนไปให้ผู้อื่นได้นะครับที่ไม่ใช่ญาติเนาะ โอเค อันนี้ก็คือที่สปกนะครับ ทีนี้ระเบียบใหม่ที่ขึ้นมานะครับระเบียบใหม่เนาะระเบียบใหม่นี้ก็คือ คนที่สามารถรับมรดกตรงนี้ได้เนี่ย ก็คือบุตรบุญธรรมนะครับเอาสั้นๆได้ใจความเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวบุตรบุญธรรมเมื่อก่อนนี้ไม่สามารถรับได้นะครับ คุณสมบัติของบุตรบุญธรรม นะที่ เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ 1 ก็ อาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าจดทะเบียนนะครับ ก็คือบุตรบุญธรรมเนี่ยต้องมีการรับรองมีการจดทะเบียน มาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ ที่สปกกำหนดขึ้นมาในปี 2500นี่นะครับ65นะครับ คลิปนี้ผมบอกได้เลยนะผมไม่ได้ตัดนะครับก็เอากันสดๆนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ ทีนี้ที่ดินสปกเนี่ย จะมี การเรียงลำดับไว้ให้กับเครือญาติ นะครับก็ได้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยก็คือป้องกันไว้ก่อนป้องกันนู่นนี่นั่นที่จะเกิดภายภาคหน้ากับลูกๆหลานๆนะครับกับเครือญาติ เราก็ไปเขียนไว้ ไปเขียนร่างไว้ที่สปกนะครับจะมีเอกสารฉบับหนึ่ง ซึ่งเอกสารฉบับนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสปก 4-89 หรือเปล่านะครับประมาณนี้เนาะแต่มีอยู่ให้ไปกรอกไว้นะครับ ว่า สมมติผมเป็นผู้ได้สิทธิ์ครอบครองในที่สปกผืนนี้นะครับ ผมก็ไปเขียนให้กับ ภรรยาผม หรือลูกของผมนะครับตามลำดับไปเลย ให้ลูกให้ภรรยาให้ใครก็ได้แล้วแต่เรา ลำดับที่1 2 3 4 5ว่าไปให้ภรรยาให้ลูก ให้ ลูกหลานหลนเหลนให้ใครก็ได้ที่อยู่ในเครือญาติเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องราวของที่สปก ทีนี้สมัยก่อนนะครับก่อนปี64สปกเนี่ย จะมีปัญหากันอย่างมากนะครับ ด้วยความเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่างของชาวบ้านนะครับที่ยังไม่เข้าใจ ที่สปก ก็คือสิทธิการทำ กินเพื่อการเกษตรนะครับหรือสปก 4-01 เนี่ย ก็คือเป็นที่ดินปฏิรูปนะครับเป็นการปฏิรูปที่ดินนะครับ เพื่อให้ทำกินห้ามซื้อขายนะครับเว้นแต่ ตกทอดเป็นมรดกให้ลูกให้หลานแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงสปก อีกแบบหนึ่งนะครับ มันอาจจะ ผมก็จะไม่ลงดีเทลลึกๆให้นะครับเพราะว่าผมน่าจะพูดไม่ได้นะครับ ถามว่าที่สปก ก็ยังมีกฎหมายกำกับไว้อยู่นะครับก็มีกฎหมายร่างกำกับไว้ว่า ให้ตกทอด ให้แก่ทายาทได้ นะครับเช่นสามีภรรยาคู่สมรส ทีนี้นะครับจริงๆผมก็ ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่แต่สามารถพูดได้อยู่เนาะเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็ทำกันอยู่นะครับทั้งที่ มันกึ่งก้ำกึ่งผิดและก้ำกึ่งไม่ผิดนะครับผมจะแนะนำเลยเนาะว่า ตรงเนี้ยเอากลางๆนะครับ <laughs> กลางๆนะเอานิดๆขุ่นๆ <laughs> ก็คือ ฟังดีๆนะครับที่สปก ก็ สามารถมอบให้ ผู้ที่จดทะเบียนสมรสนะครับกฎหมายเขาระบุไว้อย่างนั้น ฟังไม่ผิดครับ หลายๆคนไปทำก็คือ เหมือนกับจะเป็นการซื้อขายกันอะไรนี่แหละให้สินน้ำใจอันอะไรกันก็ประมาณนี้นะครับเนาะทีนี้ก็ พอจดทะเบียน แล้วได้รับการ ส่งมอบสิทธิ์ให้กับสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนกันในพื้นที่สปก.นะครับก็โอนมอบให้กัน เห็นไหมครับ กฎหมายก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเพราะเขาบอกว่า สามารถให้กับบุคคลที่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เห็นหลายๆคนก็ ไปหย่ากัน นะพอได้ที่สปก.ไปก็ไปหย่า ก็ไม่ผิดครับไม่ได้ผิดเงื่อนไขของสปก.แต่อย่างใด แต่มันจะ เทาๆนิดๆนะครับก้ำกึ่งกัน อันนี้ในส่วนของที่สปก.นะครับที่มาเล่าสู่กันฟังแต่ ก็เตือนไว้นะครับว่า เราทำอะไรที่สุดจริตใจจะดีกว่าเนาะเราได้มาเราได้สิทธิ์ครอบครองที่ทำกินมาได้นู่นนี่นั่นมา เราทำแบบสุจริตใจนะครับแบบสุจริตใจจะดีกว่าเนาะ ก็จะไม่เป็นที่ครหาด้วย แล้วก็ เป็นที่สบายใจของทุกฝ่าย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นนส.3เนี่ย หรือจะเป็นโฉนดนะครับโฉนดเนี่ยสูงสุดแล้วแต่สามารถ เพิกถอนได้ไหมนส.3เนี่ยยังไม่ได้เกิดเป็นโฉนดนส.3กน3ขนะครับ แต่เราให้สิทธิ์ อันนี้ผมออกนอกสปก.ไปก่อนเนาะเพราะว่าสปก.คงจะไม่มีอะไรแล้วก็คงจะ ปิดไปแล้วแต่ คลิปวิดีโอหน้าผมอยากจะบอกว่าผมจะมา ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับแล้วก็เอาวิชาความรู้มาถ่ายทอดให้ก็คือ โฉนดที่ดินข้อหนึ่งละ สามารถถูกเพิกถอนได้นะครับผม แต่ว่าจะถูกกรณีไหนเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้า แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่นส.3กขอะไรก็ช่าง นะครับในเมื่อเราให้สิทธิ์ทำกิน นะแล้วเราไม่มีสัญญาอะไรกับใครแล้วเขาก็อยู่จุดแจ้งอย่างเปิดเผยนะ่ะเขาก็สามารถอยู่ในพื้นที่ของเราได้ นะครับแล้วมันก็ยังมีการปลูกสร้างปลูก ผลหมอกรากไม้ปลูกอะไรใส่ที่ไม่ว่าจะเป็น ที่อะไรก็ช่างที่เราครอบครองอยู่แต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีดีเทลย่อยต่างวาระกันออกไปเช่นโฉนดที่ดินนส.3สคพบท5อะไรก็แยกย่อยกันออกไปแต่จริงๆพบท5ผมก็เคยพูดไปแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่เตี้ยติดดินมากๆไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยนะครับอ่ะ ยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่อง นส3แล้วก็โฉนดที่ดินที่ว่าสามารถถูกเพิกถอนได้เพราะกรณีอะไรนะครับแล้วก็เจ้าของที่ดินติดคุกติดตาราง ได้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้หนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนขอตัวลาไปก่อน จะมาทำคลิปหน้าให้ในวันถัดๆไปนะครับอย่าลืมติดตามไว้นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับถูกเพิกถอนโฉนดแล้วติดคุกติดตารางทั้งที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นนส3ไม่ว่าจะเป็น โฉนดนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม